ลำไส้แปรปรวน โรคกระเพาะ และที่สำคัญที่สุดเรอเปรี้ยว เกิร์กมะเร็งลำไส้ และที่สำคัญที่สุดปวดท้องท้องปั่นปวดอุจจาระไม่ออก เรามาหาทางออกเกี่ยวกับระบบย่อยระบบดูดซึม และมาหาต้นตอสาเหตุของโรคดังกล่าว ให้มันตัดขาดไปเลย ไม่ต้องกินยาอยู่ตลอด แล้วที่สำคัญที่สุดกินยาแล้ว ลดการหลั่งกรดเอ้ยอะไรเอ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาจบกันด้วย สิ่งที่อาจารย์จะบอกมันคือสุดวิเศษเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารทั้งหมดเลยค่ะ เมื่ออาหารผ่านเข้าสู่กระเพาะ พอเราดูว่าเนื้อกระเพาะเป็นอย่างไร อันนี้คือภาพขยายของเนื้อกระเพาะนะคะว่าเนื้อกระเพาะเนี่ยมันมีหลุมมีหลืบเต็มไปหมดเลย และก่อให้เกิดเชื้อต่างๆมากมาย และถ้าอาหารผ่านมาที่กระเพาะแล้ว นี่คือท่อค่ะ มันจะเข้าสู่ลำไส้เล็กทันทีเลย เนื้ออาหารจะเข้าสู่ลำไส้เล็กนี่ค่ะ พอเข้าสู่ลำไส้เล็กแล้ว มันก็ผัดไปสู่ลำไส้ใหญ่นี่ค่ะ นี่คือหลอดลำไส้ใหญ่ นี่คือลำไส้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือลำไส้ใหญ่ และนอกจากลำไส้ใหญ่แล้วเนี่ย เรายังดูว่าในบริเวณลำไส้ใหญ่นั้น ถ้าเนื้อกระเพาะเรามีแผล และก็มีกรดเยอะ มันก็กระชอกออกไปปุ๊บนี่ค่ะ กระชอกออกไปปุ๊บก็จะเกิด irritate หรือเกิดแผลได้ง่าย นี่คือแผลหรืออาจจะเป็นเชื้อมะเร็งต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะเป็นเชื้ออย่างนี้เห็นไหมต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดิน อาหารไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ลำไส้ตีบลำไส้อุดตัน หรือว่าเป็นมะเร็งลำไส้ เรามีทางออกค่ะ ทางออกที่ดีนั้นท่านผู้ชมขาบางคนไปส่องกล้องแล้วก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ มันปวดมันอืดมันจุก วันนี้ค่ะ ตัวอาจารย์อุบลเองอยากจะให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะคะว่า ถ้าเราดูเนี่ยชัดๆเกี่ยวกับลำไส้ ขยายไปเลยนะ ขยายตรงลำไส้เล็กท่านผู้ชมดูนี่ค่ะ ในลำไส้เล็กเนี่ยจะมีขนอ่อนเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะขนอ่อนนี่ขยายมาหนึ่งอันนะขยายมาเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าขยายจริง ๆ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมดูเนี่ยท่านผู้ชมดู ถ้าเราขยายจริง ๆ แล้ว บริเวณร่องบริเวณหลืบมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะร่องหลืบเห็นไหมฮะเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเศษอาหารมันลงเข้าไปอยู่ตรงนี้เลย แล้วมันก็จะเกิดกรดเกิดแก๊สเกิดปฏิกิริยาต่างๆ มากมายเลอเปรี้ยวจุกเสียดและที่สำคัญที่สุด เนื้ออาหารเราจะค่อยๆบีบตัวลงทีละก้อนทีละก้อน ไม่ใช่ไหลลงปื๊ดเลยนะ มันจะบีบเป็นก้อนๆปั้นเป็นลูกแล้วก็บีบลง วันนี้ค่ะ ใครก็ตามที่ถ่ายไม่ออก ยังลังเลอยู่ อาจารย์พูดได้เลยว่าวันนี้ถ้าคุณกลัวการเป็นมะเร็ง อุจจาระ มันจะไปฝังอยู่ในเนื้อของลำไส้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เป็นตอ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 นอย่างเงี้ย การที่เรานำอุจจาระออกได้ทั้งหมดทุกอันเนี่ยออกเกลี้ยงและคลีนทั้งหมดเนี่ย ชีวิตมีความสุขมากค่ะ และการที่เราจะมีชีวิตมีความสุขมากนั้น อาจารย์อยากจะบอกนะคะว่า ยืนยันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ มีปฏิกิริยา มีทั้งกรด มีทั้งแก๊ส มีทั้งการดูดซึม มีทั้งการพ่นสารต่างๆ หรือมีการดูดกลับสารต่างๆ เอาของดีเข้าสู่ร่างกายขับของเสียออก แต่ร่างกายอาจจะสับสนค่ะ มีปฏิกิริยา มีพวกเชื้อโรคต่างๆ มากมาย เกิดปฏิกิริยาต่างๆ จนทำให้ร่างกายเราสับสน วันนี้ค่ะ อาจารย์อยากจะบอกว่าเรามาปลุกเชื้อดี ให้ชีวิตสดใส และทำให้คลีนลำไส้ให้เกลี้ยงกลิกสะอาดเอี่ยม เอาของดีกลับสู่ร่างกายขับของเสียออก และทำให้ลำไส้สะอาด วันนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับอาการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นภายในร่างกาย ทุกอย่างจะโล่งโปร่งสบายนะคะและไม่มีปฏิกิริยาใด ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย ถ่ายให้สะดวก กินอาหารที่ดี ทุกอย่างก็จะดีตามนี้ วันนี้สามารถป้องกันโรคที่เกิดกับลำไส้ และบางคนมีติ่งเนื้อต่างๆเนี่ยค่ะ พอก้อนอุจจาระแข็งมันก็ไปกดทำให้ดึงผนังอุจจาระหรือดึงผนังลำไส้ใหญ่ให้เกิดปฏิกิริยามีก้อนหรือมีพาร์คบริเวณเนี้ยเนี่ยติ่งเนื้อต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น แล้วอุจจาระก็ไปฝังอยู่ตรงนี้เผอิญโชคร้ายอีช่องนี้ปิด คุณก็เป็นมะเร็งค่ะก่อให้เกิดมะเร็งตรงบริเวณนี้ นี่อาจารย์บอกได้เลยว่าวันนี้เราจะผ่านจุดร้ายๆแบบนี้ และทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ นี่คือเนื้อมะเร็งนะนี่ค่ะ เนื้อมะเร็งถ้าคุณอุจจาระดีทุกอย่างก็จะดี สมุนไพรที่ทำให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายดีขึ้น ระบบย่อยระบบขับถ่ายคือหัวใจสำคัญของการกรองเอาสารพิษออก และเก็บเอาสิ่งดีเข้าตำรับนี้เลยนะคะ อาจารย์อยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน กินง่ายถ่ายสะดวก ระบบการย่อยระบบการดูดซึมดี ต้อง My Friend ค่ะ